ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC เกษตรกรของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยทุกท่านนะครับ ทักทายพี่ทักทายน้องอีกแล้วครับ คลิปนี้มาแนะนำนะครับ เครื่องโรยปุ๋ยขี้ไก่แกลบของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นมีสองแบบนะครับ รุ่น PTO นะครับ นี่รุ่น PTO ขนาดไม่เกิน 50 แรงนะครับ 36 แรงขึ้นไปนะครับ ถึง 55 แรงนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น PTO ปั่นนะครับ ใส่ย่อยปั่นนะครับ ติดตั้งกับรถไถทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ มีตัวตีให้พร้อมนะครับ มีผ้าใบปิดลิ้นปิดเปิดให้นะครับ ขนาดอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่ฐานล้อที่ 150 160 เซนนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดแรงม้ารถนะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่เอาไปติดตั้งกับรถไถรุ่นใดก็แจ้งกันเข้ามาครับ ติดตั้งกับขนาดรถไถนะครับ เท่าฐานล้อ รุ่นนี้เป็นรุ่น M นะครับ รุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับ 60 แรงถึง 95 แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นสั่งทำพิเศษนะครับ สำหรับโรย น่าจะเป็นของลูกค้าเป็นโรยแปลงผักนะครับ อยู่ที่ประเทศนะครับ ประเทศลาวนะครับ สปป.ลาวนะครับ ที่สั่งเข้ามานะครับ ถังโรยอยู่ที่ 80-90 เซนนะครับ ขนาดความกว้างนะครับ ที่โรยลงไปนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้นะครับ มีของได้เลยนะครับ รับได้เลยครับ มีตอนนี้เครื่องที่เฮ็ดไว้อยู่ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสี่เครื่องนะครับ สามารถรับได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สำหรับรุ่นบ่เกิน 50 แรงก็โทรกันเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทรนี่แหละครับ 0973257575 นะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ รับประกันนะครับ รับประกันเกียร์นะครับ เกียร์ทด เฟืองทดให้นะครับ แตกหักเสียหายนะครับ 1 ปีเคลมให้นะครับ มีประกันสินค้านะครับ หรือว่าอยากได้ปุ๋ยขี้ไก่แกลบก็มีนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบเฮาก็มีให้พี่ให้น้องนะครับ นี่เป็นเครื่องโรยนะครับ ติดตั้งได้เลยนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ อัตราการโรยก็ 40 กระสอบ 50 กระสอบต่อไร่นะครับ ครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ พร้อมจำหน่ายเลยนะครับ รับได้เลย มารับเองนะครับ มารับเองก็มีส่วนลดส่วนแถมให้นะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมส่งได้เลยนะครับ ตัวนี้สำหรับบ่เกิน 50 แรงนะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะส่งนะครับ ส่งฟรีนะครับ 200 กิโลนะครับ สำหรับราคานะครับ ค่าตัวนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 33,000 บาทนะครับ เดือนเมษายนเฮามีส่วนลดให้ 2,000 บาทนะครับ เหลือ 31,000 บาทนะครับ ถ้าจะส่งเกิน 200 กิโล คิดค่าขนส่งเพิ่มนะครับ อ่ะ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ นะครับ ที่เบอร์โทรให้ไว้นะครับ ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะเป็นนี้ครับ 0973257575 นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ วิธีการใช้งาน หรือว่าสอบถามรายละเอียดเครื่องนะครับ ที่ตั้งร้านนะครับ ที่ตั้งร้านนะครับ อยู่บ้านนาสีนวล ตำบลนาสีนวล อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่เส้นหลังมหาลัยมหาสารคามนะครับ มมส. เชียงยืนนะครับ อ่ะ ผู้ใดอยากได้เอาไปใช้งานนะครับ ช่วงนี้ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบก็มีครับ ราคาปลีก ราคาส่งจากฟาร์มโดยตรง หรือว่าสิเป็นนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ของเฮาก็มีในสต็อกอยู่โกดังร้านนะครับ เป็นขายราคาปลีก ราคาส่งก็ติดต่อกันเข้ามาครับ มีหลายสูตรหลายขนาดนะครับ ว่าสิเป็นไปใส่พืชไร่พืชสวนนะครับ มีหลายแบบนะครับ หรือว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ สารปรับปรุงดินเฮาก็มีนะครับ ติดต่อกันเข้ามาสอบถามกันเนาะครับ เบิ่งครับ